สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแม่ปอเหมือนเดิมนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์อุ้ยพี่น้องข้างนอกมันมืดนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันเดินทางกลับนะคะ พี่น้องค่ะเดินทางกลับแต่ว่า แม่ปอกับพี่เอนะคะ พี่น้องแม่ปอกับแม่พี่เอจะขับรถตู้กลับนะคะ พี่น้องค่ะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องนาริตะแล้วก็ป้าแจ๋วจะนั่งเครื่องไปลงอุดรนะคะ พี่น้องเพราะว่า น้องนาริตะนี่โตแล้ว โตแล้วแล้วก็แบบว่า เวลาเดินทางนานๆเพิ่นก็สิเมื่อยแล้วเพิ่นก็สิงอแงจักหน่อย กับเป็นบางอารมณ์แต่ว่าก็เพื่อแบบความอันแบบเด็กน้อยเนาะนั่งรถไกลจังซี่ก็ลำบากก็เลยแบบว่าให้คุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจนั่งเครื่องกลับ แล้วก็พี่เอกับแม่ปอนั่งรถตู้ขับรถตู้กลับอุดรจริงๆนะครับพี่น้องก็ เป็นแบบนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้านะคะ เดี๋ยว วันนี้ไม่ตอนแรกว่าจะได้ไปส่งคุณพ่อคุณแม่ขึ้นเครื่อง แล้วก็จะได้ออกเดินทางเลย แต่ว่า กลัวพี่เอนอนไม่อิ่มก็เลยให้พี่เอนอนก่อน ก็เลยให้คุณยายไปส่งนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเหลืออะไรบ้างที่เราต้องเก็บขึ้นรถตู้นะคะ แล้วก็มาส่งคุณพ่อคุณแม่ขึ้นรถกันเลยจ้า โอเคค่ะอุ้ยแต่งหน้าสวยจังเลยค่ะวันนี้
โยโย่
วันนี้แต่งหน้าสวยแม่ปอแต่งหน้าให้อุ้ยรองเท้าสวยมากเลย
ใช้เป็นยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
สีเหลือง
โอโลขนาดนี้
อันนี้ก็นาริตะคุณพ่อจะเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลนะคะ พี่น้องก็เลยให้น้องนั่งเครื่องแล้วพี่เอกก็แม่ปอก็จังสินั่งรถตู้ตามไป
ใครมา
ใครมาใครมา
ใครมาเอา
ใครมา
ซาซาเขาไปใช้เนี่ย
นะคะกำลังเตรียมตัว มีป้าแจ๋วแล้วก็คุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เอาไปให้มันเบิร์ดเดอร์
จ้า
อะไรที่จะเอาขึ้นรถตู้เอามาไว้ตรงนี้นะ
มีกระเป๋าอัน มีกระเป๋าอันนั้นไผกระเป๋าหลัก เมื่อก่อนฝากเลยนะจ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวให้เอเก็บขึ้นรถ
อันนี้เอาขึ้นรถกลับ
ช่วยกัน
อันนี้อย่างนี้ ข้าวไฟ โอ้เสียวใส่อัน
อ๋อใส่รถตู้โอเค
บอกไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรถเจ้า
ขอกระเป๋าไปเดี๋ยว
อยู่นี่เราจะเอาขึ้นรถหมดเลย
โหลดเครื่องอย่างเดียวเสียเงินอย่างเดียววะนี่ว่าเขารถเขาจะไปยังไม่ไปซื้อกระเป๋าเบิดหลายพันเบิดหา6,000ผม
เอาเหรอ มันกะสิ มันกะสิแดนคนคือเก่าตัวทาเอาไปก็ได้เอาไปรถตู้นี่ล่ะ
เพราะยังไงก็ไปถึงตอนเย็นอยู่แล้วไง
แมน มันบ่มีคนถือลูกกับอันนี้ล่ะ
จ้า
อย่าลืมนมลูกเด้อ
เอาบ๊ายบายแล้วเหรอคะนาริตะบ๊ายบายแล้วเหรอคะ
บ๊ายบาย
คุณยายถ่ายทันตอนตกเก้าอี้ไหมคะ ถ่ายทันไหม
ตกใจกดปิดเสย
นาริตา
กดปิดเสยตกใจ
ป้าเพิ่นกับบ่หัวมันมีหลุมข้างหลัง
เอาดึงเอาดึงอันพ่อร้านสิตกแล้วว่ากดปิดเสยตกใจ
เออ นาริตะสวยจังเลยค่ะวันนี้ อะไรคะ
อ๋อจะไปดูตรงนี้
อืม ป้าแจ๋ว
ยโสธร
เอ็มที่เลยที่เจ็ดเหรอเธอ ก็เหลือยังบอกที่เจ็ดกระได
ของตัวนี้ก็จะเอาขึ้นรถตู้นะคะ เพราะว่ารถตู้จะมีแค่แม่ปอกับพี่เอนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่น้องนาริตะป้าแจ๋วก็จะขึ้นเครื่องไป อุดรนะคะ เพราะว่าน้องใหญ่แล้วน้องนั่งโดนโดนบ่ได้นะครับพี่น้องคะก็เลยจะให้นั่งเครื่องกลับ นะจ๊ะ นี่ค่ะ นาริตะแต่งตัวเสร็จแล้ว กำลังเดินสำรวจบ้านกับคุณยาย
ตรวจบ้านค่ะผู้ตรวจการนะคะ
ผู้ตรวจการโตขึ้นหนูก็จะมาอยู่นี่ค่ะว้าย
อัช ฉันมักยังไหมอันมองนี้มันอย่างบุ ประจำ
อยากสำรวจ อยากสำรวจ
ก่อนสิเมื่อบ้านเนี่ยเพิ่นต้องตรวจบ้านก่อนเด
ตรวจบ้าน้ก่อน
เพิ่นต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะกลับนะคะ ใครแต่งหน้าให้หนูสวยจังเลยขอบคุณแม่ปอยังคะ
ใครสวยยกมือขึ้นเร็วๆใครสวยยกมือขึ้น
ขอบคุณค่ะยังคะขอบคุณค่ะ
พอเจ้าว่าอาบน้ำโดนหลายไปซองแตะประตูป๊อปอพอเห็นจักเทือ
เห็นอยู่ เนี่ยเพิ่นอยากแต่งหน้า
ก็อยากแต่งหน้า ติดแม่ปอพี่น้องตื่นเช้ามาต้องมาแต่งหน้ากับแม่ปอ
ต้องแต่งหน้าต้องสวยนะคะ มีเม้มปากด้วยนะ
มีแม่ปัก เออ
ไหนเม้มปากสิคะ
ไป ดูคลิปที่ช่องคุณยายนาริตะนะคะ มีให้ดู
อันพ่อหลานโตเก้าอี้ปิดปับโหลดตกใจ
<laughs> ตกใจ ตกใจ เตรียมกลับบ้านนะคะ
ซองหาสร้างแต่งหน้ามาเศร้านี่สิแต่งหน้าขึ้นเครื่อง
เมื่อเช้า
หนูจะแต่งหน้าขึ้นเครื่อง
เมื่อเช้านี่แม่ปอน่ะ
ไหนดูดิ
น้องนาริตะอาบน้ำเสร็จก่อน แล้วทีนี้ก็แบบว่ารอแต่งหน้ากับแม่ปอสั่นแม่ปอก็ไปอาบน้ำโดนพี่น้อง
โอ้เอาพาดูพาดูเอาพาตรวจบ้านก่อน
อ๋ออยากไปตรวจบ้าน
ตรวจบ้านก่อนนะคะ ดูความเรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค
โอเคค่ะ
ความเรียบร้อย
พ่อคุณแม่เตรียมตัวค่ะ
ไม่ช่วยกันจับสูตร
คุณพ่อทานอะไรทุกเช้าเลย
อยู่บนที่น้ำยาอาบน้ำอยู่เหรอ
คอลลาเจนนาริตะทุกเช้าเลยนะคะ
หืม
น้ำยาอาบน้ำนี่อยู่บน
ผมมีกับซื้อไหม
วันนี้คุณยายไปส่งที่สนามบินนะคะ คุณยายไปส่งใช่ไหมคะวันนี้
bye bye ไปส่งหลานค่ะคิดหอดได้ป่ะ
เอาคุณยายไม่กลับมาเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งหลานชายเรียน
อ๋อ
เข้าหอ
นะคะ
ลุง
อะไรคะ เหลือคุณแม่แพรวอยู่ค่ะ คุณยายไปส่งค่ะ
เดี๋ยวมานะ
บ๊ายบายนาริตะบ๊ายบาย
bye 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 แม่ปอกค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอุดรนะคะ เอาแม่เขาเจ้าไปแล้วดิ
จ้า
เอ้า
ขี้แตกค่ะ
เขาเจ้าลืมเลยนี่ โอ้ นึกว่าไปแล้ว
ว่าเหรอ
เจอกันที่อุดรนะคะแม่ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ส่งคุณพ่อคุณแม่น้องนาริตะป้าแจ๋วไปขึ้นเครื่องแล้ว โดยคุณยายนาริตะไปส่งนะคะ ไปส่งอยู่สนามบินค่ะพี่น้องค่ะแม่ปอก็รออยู่ที่บ้านก่อน แล้วก็รอพี่เอตื่นนะคะ ตอนนี้พี่เอยังไม่ตื่นเพราะว่าเพิ่นก็ขับรถหลายมื้อแล้วเนาะเพิ่นก็เมื่อยสินะคะ แล้วก็เฮากะบ่มีธุระหยังฟ้าวก็เลย แม่ปอก็เลยไม่ไปปลุกพี่เอให้พี่เอนอน ให้พี่เอนอน แล้วก็ตื่นตอนไหนก็กลับตอนนั้นนะคะพี่น้องค่ะก็ เราจะกลับอุดรกันแค่2คน แต่ว่าระหว่างที่กลับอาจจะมีคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้ FC ดูนะคะ ว่าเราจะแวะไหนไปทำอะไรกันนั่นสินะคะพี่น้องค่ะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการกินพี่น้องค่ะเพราะว่าแม่ปอจะส่วนพี่เอแวะข้างทางกินนั่นกินนี่แล้วกับถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องว่าแม่ปอก็หิวหิวเติบ เพราะว่าเมื่อวานคือแบบว่าเมื่อวานน่ะแม่ปอไม่ได้อ่ะไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าแม่ปอเมื่อยแล้วก็ปวดหัวแล้วก็เลยอยากพักผ่อนอยู่บ้าน เมื่อวานก็เลยนอนเต็มอิ่มเลยค่ะอยู่บ้านนอนเต็มอิ่มมากๆ ทั้งวันพี่น้องทั้งวันจนน้องนาริตะกับคุณพ่อคุณแม่กลับมาตอนประมาณตี 1กว่าๆไปทานข้าวไปเที่ยวมาแล้วก็กลับประมาณตอนตี 1กว่าๆถึงเนี่ย แม่ปอก็ยังแบบนอนนอนอย่างเดียวไม่ทำอะไรนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มาไลฟ์สดนิดนึง อยากกินหมูกระทะแต่ว่าก็เมื่อคืนมันฝนตกด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวกลับไปอุดรเราไปกินหรือว่าอาจจะแวะกินกับพี่เอข้างทางก็ได้น่าจะมีนะครับพี่น้องค่ะก็รอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้ก็ส่งคุณพ่อคุณแม่น้องในตะป้าแจ๋วไปขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่เอตื่นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนะคะ ค่อยมาติดตามกันว่าวันนี้เดินทางกลับอุดรจะเป็นยังไงกับพี่เอนะคะ ยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ยืนหนึ่งบ๊ายบายสวัสดีค่ะ